ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาตะลุย map MiNiGame 2กันต่อนะครับจาก EP แรกเมื่อคืน โอเคก็ผมใช้เวอร์ชัน 0.15.0 Alpha Build เล่นนะครับ โอเคก็โอ้ยอาจ lag นิดนึงกระตุกกระตุก โอเคก็ เล่นกันต่อเลยนะครับอุ้ย แม่งโคตรยากบอกเลย ผมก็ได้ save ตรงนี้เป็นเรียบร้อย save เตียง โอเคก็ อึ๊บมันก็จะได้เร็วขึ้นนิดนึง แต่มัน lag อะ ทำไมมัน lag What the hell lag จริงๆ เฮ้ย lag จัดอะบอกเลย อ่ะ เฮ้ยมัน lag จริงๆ ทำไมมัน lag เวลาใช้เวอร์ชัน 0.4 ยังไม่เห็น lag ขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับรอสักครู่ โอเค โอ้ยยังไม่หายอีกเหรอ หรือว่าเล่นกากเองวะ มาดู เฮ้ย บ้าไปแล้ว เอ้ยไม่ต้องรีบโอ้โห ใจเย็นไอ้สอง การเอาชีวิตรอดก็จะมาเร็วๆนี้นะครับเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ What the hell ไม่นะ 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 ไม่ อือหือ What the fuck เฮ้ย มันแหลกอะ เฮ้ยมันแหลกมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นอะ อึ๊บ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเอาไว้ผมจะ เฮ้ยอยาก save เตียงตรงนี้มากเลย แต่มัน ไม่ได้ เฮ้ยผ่านมาได้ไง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  ผ่านมาได้ไงอุ้ยเมื่อกี้เกือบไม่ผ่าน อุ้ยจะตกแล้ว อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบ โอ้โหอันนี้ยากเลยครับ โอเคได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมองทางไม่เห็น What the fuck What the fuck man What the fuck man โอ้ไปตั้งไกลแล้ว มินิเกมนี้แม่งก็โคตรยากเลย ไม่ใช่โคตรยากดิโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมจะแบบ ทำสนามประลองดีฟ่านะครับ สร้างขึ้นเองแล้วก็แบบตัวเองนั่นแหละต่อสู้กับ พวก ซอมบี้อะไรประมาณนั้นโอเค โอเคโอ้แหละ ลองใส่ชุดก่อนดูดิ เงียบ เงียบเงียบ โอเค ไปเลยปุ๊บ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  protection โหกับ unbreak ไม่มีกันไฟหรือไงครับ ขอกันไฟสักเต็มชุดเลย กันไฟ5อะไรประมาณนี้ มันน่าจะมีจุด checkpoint นะผมว่า อย่างนั้นนะก็ดี นี่บ้าจริง มันทำไมมันยากขนาดนี้ ช่วยบอกผมที ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยบอกผมที What the hell What the fuck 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 เฮ้ยบ้าจริง ผมว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ ได้ไกลแล้วนะโอเคเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันจะบ๊ายบายทำไม โอเคก็มาถึงตรงนี้แล้วโอเคกว่าจะมาถึงได้โอ้โหเฮ้ย fuck ไอ้ fuck man โอ้โห เอาเดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปอยู่ที่เดิมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตัดบ่อย โอเคก็กลับมาแล้วนะครับโอเคก็มาถึงตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ง่ายๆสบายๆเลยขออภัย ไม่ต้องรีบเลยโอเคโอ้ยอันนี้ไม่โคตรยากปรับ มองทางไม่เห็น เดี๋ยว ขออนุญาตใช้อันนี้ก็แล้วกัน เงียบ fuck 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 man fuck man มันยากจริงๆ โอ้ย มันยากอะไรขนาดนั้น ในเซิร์ฟยังไม่ยากเลย โอ้ย fuck เราค่อยๆไปดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ค่อยๆไปนะครับ ไม่รีบ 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 เอื้อ โอ้ย แม่งยากจังวะ แบบ แม่งอะไรยากปานนั้น ฟัก จังหวะนี้ฟักเลย อยากเกรียนมากเลย <laughs> เอาไม่เกรียนไม่เกรียนโอเคเล่นต่อนะครับ โอ้ย ฟักแมน กี่นาทีแล้ววะ โอเคเล่นอีกสักแป๊บ เฮ้ยแม่งยากว่ะ โอ้ยใครแม่งทำว่าแมปแบบนี้ โอ้โห ให้พ่อมึงเล่นเถอะ ยากชิบ เงียบ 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 หลับตาเล่น เงียบ เงียบ เล่นธรรมดายังไม่รอดจะไปหลับตาเล่น ให้ตายเถอะโรบิน ใช้ไอ้นี่ดู อะไรมุมมองสองเออ เหมือนเดิม What the fuck เงียบ เย่ ใครมีวิธีเล่นแบบโหดๆเจ๋งๆ ให้ชนะได้เร็วๆก็ โอเคก็บอกกันได้นะครับ โอเค ก็คือกูกา โอ้โห คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้า กูต้องมาล้างแค้นให้ได้